สวัสดีครับ วันหยุดวันนี้ เรามาเที่ยวกันที่ฟาร์มของพ่อแอดนาหม่อมกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศโดยรวมกัน บรรยากาศเป็นธรรมชาติมากครับ ตรงนี้เป็นซุ้มการทำพิซซ่าเตาถ่านนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังลงมา บรรยากาศน่าเที่ยวมากนะครับ ธรรมชาติ อะไรนะ ขา ดูดู จิ้มเลยลูก ประมาณไหนครับจิ้ม นักเวทใส่ให้หมดเลยลูก จัดเลย
อ๋อชื่อคุณอะไรนะคะ อ๋อคุณดี อ๋ออ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ อย่าลืมชีสนะ
ขอบหนาว่าเดี๋ยวความดีนะ
ขอบอกครับว่ากรอบอร่อยมาก ครับ เรามาชิมกันครับ อืม สุดยอดครับ แป้งกรอบ อร่อย อืม อืม ลองมาดูกันนะครับ